สวัสดีครับในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ก็ โปเกมอนนะหลังจากเราเปิดไปก็ในคลิปนะคุณพ่อเปิดไม่ได้ดาร์กไรนะแต่ว่า Wonder Pick ได้มา2ใบนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากเล่นที่สุดใน2กล่องนี้นะซึ่งเอาจริงๆดาร์กไรจริงๆมันสมควรจะเล่นกันกับแมวใช่ไหมแมวมืดอะ แต่ว่าเราไม่ได้กันพ่อได้แค่ใบเดียวก็เลยเอ๊ะ มันถ้าอย่างนั้นมันก็จะเป็น deck แพงหรือ deck ที่ต้องใช้ของใหม่เยอะเพราะฉะนั้นคุณพ่อลองทำกับ แกสลี่ดีกว่าเพราะมันเป็นธาตุมืดเหมือนกันนะครับหรือวิสลี่นั่นแหละก็ เป็น deck มืดแบบมืดมืดนะฮะก็จะใส่เป็นดาร์กไลคู่หนึ่งเนาะใส่เป็นแก๊งของคอฟฟิงวิสลี่หนึ่งคู่นะฮะ แล้วก็เพิ่มเป็ดมาหนึ่งตัวนะครับตอนแรกคุณพ่อไม่ได้ใส่เป็ดเนาะ แล้วก็ใส่ของใหม่ก็จะมีเป็นล็อกกี้แฮมเมดนะครับก็ อยู่ในเพาเกียร์ต้องแยกกล่องเปิดนะหรือว่าเอา point ไปแลกก็ได้ แล้วคุณพ่อใส่ลีฟมาคู่หนึ่งนะครับเพราะว่า มันมีหลายตามากๆที่เล่นแล้วอ่ะดาร์กไลมันจะขึ้นก่อนแล้วเราจะฟาร์มสู้เขาคู่แข่งไม่ทัน เพราะเดี๋ยวนี้เราต้องยืนเป็นคอฟฟินหรือยืนเป็นเป็ดเพื่อที่จะเอาดาร์กไลลงหลังเพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาลีฟมา มันค่อนข้างจะคุ้มแล้วก็ไซรัสนะครับเอามาใส่แทนยายนี่ไปเลยนะเพราะว่า skill เหมือนกันแต่สามารถดึงตัวที่ ต้องบอกว่าไซรัสมันจะดึงได้แค่ตัวที่มี damage อยู่ก็คือตัวที่เจ็บอยู่ มันจะดึงตัวที่ไม่เจ็บไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าคู่แข่งไม่มีตัวที่เจ็บเลยในท้ายใน bench เราก็จะดึงใครไม่ได้เลยนั่นเองก็เป็น boss order ย่อมๆนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่โคกะเหมือนเดิมที่เหลือก็เหมือนเดิมหมดนะ Professor Research โปเกบอลแล้วก็ Poison เหมือนเดิมนะครับก็ มา เล่นกันดีกว่าเนาะอันจริงๆตอนนี้ดาร์กไลมันเก่งนะแต่ว่าข้อเสียคือมันแพ้ deck ที่เร็วกว่าหรือตั้งบอร์ดเหมือนกันเหมือนกับโปเกมอนทุกครั้งนะก็ ใครตั้งบอร์ดได้เร็วกว่าก็มีสิทธิ์ชนะเร็วกว่านั่นเองนะฮะ ก็อยู่ที่ใครตั้งบอร์ดได้เร็วตั้งบอร์ดได้เก่งตั้งบอร์ดได้ดีนะมือใครจะ ฟูเฟรียกว่ากันนั่นเองนะครับก็ ดาร์กไร เก่ง โคตรเก่งเลยแหละเป็นหนึ่งตัวที่คุณพูดว่าตัวของดรีนะของดรีประจำภาคนะประจำบล็อกนะฮะ แล้วมืออย่างนี้ ดาร์กไรไม่ขึ้นด้วย แต่เป็ดก็ขึ้นนะถ้าเป็ดกับดาร์กไรขึ้นมาแล้วถ้ามีใส่หมวกกันน็อกได้นี่สุดยอดไปเลยนะฮะ โอ้เจอ deck ฟิเซอร์เหมือนเดิม เราเล่นกันมา3เดือนแล้วก็ยังเดินหน้าฟิเซอร์อยู่นะฮะเหมือนกันฝั่งตรงข้ามก็เจอเป็ดเหมือนเดิมนะก็เล่นกัน3เดือนแล้วก็ยังเจอ นุ้งเป็ดอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะฮะ deck นี้ใส่โปเกมอนค่อนข้างน้อยใส่แค่5ตัวนะครับอย่างเงี้ย deck เนี้ยเจอสตาร์ริวค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าสตาร์ริวมันเร็ว เร็วกว่าเราเยอะ เยอะแบบเยอะมากเพราะมันเร็วกว่าและมันแรงกว่า deck เราจะเหนื่อย อ่ะใส่หมวกได้ อ่ะติดไปเลยก็ได้ แวก เด็กเขาเร็วกว่าเราเยอะนะถ้าเขาปั้นสตาร์ริวได้มาปุ๊บเราก็เตรียมตัว concede ได้เลยนะ มาแล้ว นั่นไง เร็วเร็วจี๊ดเลยคราวนี้ หมวกกันน็อกคู่ แต่ไม่เป็นไรเล่นเล่นเล่นนะก็ไม่ได้ซีเรียสนะ โอเค โอเคโปเกบอลก็มา ได้ดาร์กไรมาแล้ว ก็จะตีอยู่ที่จากจะตี40จะกลายเป็นตี60นะ คอฟฟิน ติดดาร์กไลดาร์กไล skill ability มันก็คือเมื่อติดจี้มืดให้มันนะมันก็จะยิง active ตัว active ของคู่แข่ง20นะฮะแล้วก็ตีเป็ดอีก40ก็เท่ากับว่าเป็ดตี60อะโคตรแรง แรงแบบไม่เคยรู้สึกความแรงขนาดนี้มาก่อน มีลีฟไหมไม่มีลีฟมีมิสตี้ โอเค โอเคโอเคไม่ได้ถอยนะ เขาเสีย ไอ้นี่ให้เราแล้วหนึ่งตัว ฉะนั้นเรารีบฟาร์ม ด่วนๆ รีบฟาร์มแบบด่วนๆ โอเค เรามีลีฟแล้วเรามีดาร์กไลแล้วถ้าเป็ดตายปุ๊บเราจะติดจี้ให้วิสลี่ หรอ น่าจะวิสลี่แหละคุ้มสุด เพราะสตาร์มี่มัน OTK เรา ติดจี้ให้วิสลี่ พ่อดูว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าข้อและสตาร์ริวข้อดีมันคือมัน retire ไม่เสียคอร์สด้วยนะ วิสลี่เราไม่ค่อยคุ้มเลย ทุบหัวมัน เอาวิสลี่ขึ้นไปเฉยๆแล้วก็ติดจี้ให้ดาร์กไรเนาะ คอฟฟิน คุ้มไหมนะ หรือจะเอาไอ้นี่ตีไปเลย ตีไปเลย ขอลองดู เผื่อถ้าเขาหนี เหรอ ถ้าเขาหนีแล้วเราจั่วได้ ไซรัสมาเราก็ลากจิกหัวขึ้นมาได้เนาะ อย่างเงี้ยอาจจะลง แต่ที่มันเต็มอะ แกวก เนี่ยสตาร์มี่มันเคาน์เตอร์ได้นี้มากเลยเพราะว่า เราต่อให้เราเสกมันกี่ครั้งก็ตามมันก็หนีได้ตลอด ไม่ว่าพี่จะเสกผมกี่ครั้งก็ตามผมก็จะหนีพี่ได้ทุกครั้งไปนั่นเองนะฮะ เอ๊ะ น้อยไปหนึ่งป่ะ ดาร์กไร number 2ถ้าผมเสกตรงนี้แล้วผมติดจี้ให้ดาร์กไล GG เขาจะโดนเหลือ10ติดจี้ให้ดาร์กไล ยิง20ปัก แล้วผมก็ใช้น้องลีฟคนสวย ถ้าใช้ลีฟสลับอ๋อดีไม่เป็นไร ถ้าใช้โคกะยกอ่ะคุณพ่อลองแล้ว item ที่ติดไว้จะลง drop นะฮะ แล้วเอาดักไลขึ้นมาตี80ติดพิษอีก10 90 บาท ถ้ากับดักไลนี้จะตีอยู่110 บาท เรียบร้อย อ่าฮ่าฮ่าฮ่า รู้เลยว่าแค้นนะเพราะว่าแพ้สตาร์มี่มาหลายตานะ แล้วก็ติดพิษไป เฮ้ย เยี่ยม โอ้ย สมองแทบไหล หนึ่งตาสมองแทบไหลไปรวมกันที่ตะตุ่ม เป็ดแบก เป็ดแบบเดอะแบกนะฮะก็ ดีนะเห็นบอกคุณพ่อบอกแต่ว่าตอนนี้มืออย่างเงี้ยต่อให้เราใส่เป็น ลีฟหรือว่าเราจะใส่เป็นX axis ไอ X speed อ่ะเราก็จะ ค่าเท่ากันเนาะเพราะว่าเราขึ้นลีฟ2ใบมันก็จะเท่ากับว่าเราได้ X speed 2ใบนั่นแหละ ก็ยังไงก็ได้อยู่ดีนะฮะโดนอยู่ดีนะ X speed เอ้ยไม่ใช่ลีฟเนี่ยเอามาใส่ในกรณีโคกะไม่ขึ้นอย่างเงี้ยหนึ่งแหละแล้วก็ ในกรณีที่ดาร์กไลขึ้นก่อนนะดาร์กไลก็จะไปยืนหัวโดอยู่ข้างหน้านะฮะก็ดึงมันลงมา โอ้ยเมื่อกี้ เรามองแทบไหลไปรวมที่พื้นนะเมื่อกี้ไม่ไหวนะเล่นอย่างนี้หลายๆตาก็ไม่ไหวนะสมองพัง ก็ตอนนี้ deck ใหม่ที่คุณพ่อจัดไว้แล้วอ่ะจะมี deck นี้กับ deck เหล็กแต่ว่า deck เหล็กอ่ะคุณพ่อคิดว่า มันจะเหมือนกับไปเล่น deck ไฟอ่ะที่จะต้อง set board ก่อนนะคุณพ่อเลย ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่นะอีกแล้วเหรอ แถมตอนนี้เริ่มก่อนต่างหาก โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god god ในคอฟฟินก็มาให้เราชื่นอกชื่นใจนะ ถ้าบอกเลยว่าถ้าไม่มีหลบไม่มีอะไรนะ มาจิคาร์ฟ ระเบิดนะฮะ ถ้าไม่มีตูดแล้วมาจิคาร์ฟระเบิดแน่นอนนะฮะ ตี40รับมือรอแล้วนะฮะ มีหลบไหมมีProfessor Research หามาไปหามา มีไหมมีไหม มีคนไหมอุ้ยยามี มังมียา มังมีสีฉุกแต่เราได้โคกะ2ใบนะ อู้ เขาเทรดเอาโปเกมอน basic ที่เขามี เพื่อที่จะได้อย่างอื่นขึ้นมา เหรอ เหรอ อีวี อีวี ถ้าเขาพลาดไปติดจี้ตูดนะโอ้โห เขาคงไม่พลาดแล้วแหละ หลายท่าเหลือเกินโอ้โหเต็ม โอเคเข้าใจครับเพ่ อ่ะอ๋อโอเคเขาดีดอยู่แล้วเขาดีดไปข้างหลัง แป๊บ อ่ะแล้วไม่เอาไอ้นี่ขึ้นมาด้วย โอเคได้ครับพี่ ผมก็ตบไปเลยละกัน เขาน่าจะฟาร์มปลาหลังนะ อย่างนี้อยากได้ซาบีน่าเลยนะ ใครก็น่าดึงทุกตัว เขาใช้อะไรไปเนี่ย อ๋อมิตตี้ โอริโอ แก๊งโอริโอเรียบร้อย X Speed เปลี่ยนไปเล่นเป็นไอ้นี่แทนเนาะ มานาฟี่เพราะมานาฟี่คุ้มกว่าแจก 2G ได้ โอมาแล้ว โอ้ my โอ้ my god มาแล้ว ตอนนี้เราน่าจะฟาร์มไม่ทันนะ ฝั่งตรงข้ามเร็วแรงทะลุนรกเหลือเกิน ฝั่งตรงข้ามเร็วจัดนะ ก็นี่ก็เป็นท่าใหม่ของ deck กิราดอสนะครับ ก็มีมานาฟี่มา ซึ่งมานาฟี่มันจะดีกว่าพวก ไอ deck ไฟกับ deck เหล็ก ตรงที่มันเป็น monster โง่ๆหนึ่งตัวไม่ใช่ EX ทำให้เวลามันตายไง มันไม่ค่อยเสียดาย เทียบระเบิดก็ระเบิดไปอะไรพวกนี้เนาะบึ้มก็บึ้มไปไม่ได้ เสียดายอะไรขนาดนั้นนะฮะ แกวก ตุบ ตัวตรงข้ามก็จะตุบเราหนึ่งตุบเหมือนกัน ตอนนี้น่าจะไหวที่บอกนะฝั่งตรงข้าม set board ได้ละสู้ไม่ได้ละ เขาเรียกกิราดอสได้แล้วเรามีแต่อะไรมีแต่นอน มีแต่นอนเต็มพื้น น่าจะไม่ไหวนะตานี้ แต่ขอดูก่อนขอดูสักแป๊บหนึ่งก่อน ดูว่าดาร์กไรมันขึ้นไหม แต่ตอนให้ดาร์กไรขึ้นตอนนี้ก็ไม่น่าทันแล้วมั้ง เพราะเขาเซตปลาอีกตัวหนึ่งไว้แล้วอะ เขา set double fish ใส่เราแล้วอะ leave ไม่ทันละ concede เลย ตานี้ไม่ทันนะครับฝั่งตรงข้ามเซตได้เร็วกว่า โอ้ฝั่งตรงข้ามมือมีมานาฟี่มีปลาแล้วก็มีกิราดอสเดี๋ยวก่อนนะถ้ามือพี่จะป๊อกขนาดนี้ ถ้ามือพี่จะป๊อกขนาดนี้ผมจะสู้ยังไงครับ ผมนี่จะสู้ยังไงครับ แล้วก็ตอนนี้คุณพ่อทำ deck จริงๆทำ deck ของไอเทรนเนอร์ไฟฟ้าชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ที่มันเล่นกับหมากับไอเนี่ยได้แล้วนะคุณพ่อรู้สึกว่าจะได้ครบแล้วนะ ถ้าจะไม่ผิดนะรู้สึกว่าจะได้หมา2ใบแล้วใช่ปะที่เราเปิดกันนะ แล้วก็ได้ไอเทรนเนอร์มาแล้วคู่หนึ่งแล้วก็ในอีเวนต์ตอนนี้มันมีอีเวนต์แลกตัวใหม่ตัว promo EX อ่ะแล้วในนั้นมันจะมีไอ ไฟฟ้าร่าง2ด้วยไงก็ครบแล้วครบแล้วเนี่ย เป็นได้อย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยมันถึงต้องใส่ลีฟไง ดูว่าฝั่งตรงข้ามเล่น deck อะไรนะถ้าฝั่งตรงข้ามเล่น deck ที่แบบ โอเค deck เร็ว โอเคครับ deck เร็วครับ ก็ลีฟโปเกบอลแล้วก็ยัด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 เข้าไป ตี30แล้วก็เจ็บตัวเอง10เป็น deck ไฟฟ้าเนาะ โคกะมา ไม่ได้ไม่อย่าบอกได้ใครอย่าบอกได้ดาร์กไลท์อีกใบหนึ่ง โอเคได้เป็ดเป็ดก็ยังดี ไปเลยน้องรีฟ deck ฝั่งตรงข้ามก็รู้สึกว่าจะเป็น เรียกได้ว่า meta หนึ่ง meta ในตอนนี้นะ deck ไฟฟ้าตอนนี้นะ ก็ไม่ได้เล่นกับปิกาชูแล้วไปเล่นกับไอ้พวกนี้แทนนะ เล่นกับแมกเนไมท์แทนมันเร็วมาก ตุบ ฝั่งตรงข้ามตีเราถ้าฝั่งตรงข้ามใช้ไอ้นี่ตีเราจะเจ็บตัวเอง10นะครับ เนี่ยมาแล้ว แมกเนตัน ถ้าเขาตีถ้าไอ้นี่ปุ๊บเราก็จะติดดักไลยิง20แล้วเราก็จะให้ฝั่งตรงข้ามลากไอ้นี่ขึ้นมา อู้จิโอวานี่ โอเค โอ้แพ้ไฟฟ้านี่หว่า ชิเป่งละ ลืมดูว่านกแพ้ไฟฟ้า โอ้ย แต่ไม่เป็นไรยังไงดักไลเราตีนี่ตายอยู่แล้วฝั่งตรงข้าม turn นี้น่าจะยังตีไม่ได้ โอเคใส่หมวกกันน็อก แกวก แล้วก็ตายไป วอลทูบ ปัก แล้วก็จะลากแมนเนไมท์ขึ้นมา เขาจะใช้ turn นี้ก็ยังตีไม่ได้ต้องใช้โวชาร์จเนาะแล้วก็ติดจี้ให้แมกเนตันเนี่ย turn หน้าเขาจะตีได้ เขาจะอีโวหรือจะตีเลย อ๋อเขาอีโวเลยเขาไม่ตีเขาไอ้นี่ด้วยแต่ discard ตุบ แมนเนโซนเก่งนะเร็วมาก เร็วแบบเร็วเลยอะ วิสลี่มันยืนเท่าไหร่ยืน110นี่หว่า ไม่น่าไหวนะฝั่งตรงข้าม set board ได้แล้วอะ ฝั่งตรงข้าม set board ได้แล้วอะโหล เอื้อ เอื้อ ระเบิด มีตาแรกได้ใช้ได้โชว์หนึ่งตาอามาอีกสักตาหนึ่งนะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ ข้อดีของมันอ่ะมันคือสนุก แต่ว่าช้าถ้าเรา set board ไม่ได้ จริงๆ Pokemon ใน deck นี้มีแค่ห้าตัวเองนะที่เป็นร่างแรกเพราะฉะนั้นมันจริง มันน่าจะ set board ได้ง่ายนะแต่ว่าเพราะเหตุผลกลใดไม่รู้ถึงการออกคลิปที่ไรถึงจะ มือเน่าอย่างนี้ทุกทีนะฮะ ถ้าเจอพลังจิตนี่อ๋อแล้วเมื่อกี้เราคุณพ่อไปคำนวณผิดด้วยเพราะว่าลืมไปว่าเป็ดมันแพ้ไฟฟ้านะมันเป็นบินนะ ถึงแม้มันจะเป็นนอร์มอนบินก็ตามแต่มันก็โดนไฟฟ้าอยู่ดีนะ ถ้าเจอกับมิวก็ค่อนข้างจะยิ้มหน่อยนะเพราะว่าชนะธาตุนะฮะ โอ้ยขึ้นอีกแล้วเลย พี่จะขึ้นทุกตาไม่ได้นะ เจอกับไอ้นี่แทนแฮะ เจอเซเรบี เซเรบีเซเรบู พักกะบิพักกะพู โปเกบอล ได้เป็น ไม่ได้ โคกะ ติดเลย ยิง ติดไปด้วยกล้าตีปะ ตีได้นะอยากตีก็ตีได้นะ อือฮึ อ๋อเชมี่เด็กฮิวรัวนะฮะ เด็กยอดนักฮิว เฮ้ยดักไลแพ้ธาตุ ชี้เป่งแหละดักไลฉัน ทำไมวันนี้เจอแต่อะไรอย่างนี้นี่ โอ้โห พี่ โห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  โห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  โดนแพ้ธาตุด้วยนะ เขาหาร่างสามขึ้นแล้ว บ้าบอ Pokemon Communicate เอาอะไรก็ได้ยกเว้นร่างสามนะกับเชมี่นะอะไรก็ได้ยกเว้นเชมี่กับร่างสามอะ ฮิวรัวแบบโนอีโก้ มาแล้วร่างสาม อ๋อตีเท่าไหร่เนี่ย90 90เชมี่ฮิวไป10โดนไป20โอเคตายอยู่นะ ฝั่งตรงข้ามตายอยู่นะ เอ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อถอดเขาถอดถอยหลังไปเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นตายไปหนึ่งตัวนะครับเซอร์วี่ แม่ เธอหน้าโดน มาแล้วคอฟฟินสักที สักทีเถอะพ่อ แปะ แล้วก็ขับพุ่ม เค เค Superior Superior จะตีเราอยู่ที่ 90 ต่อให้ใช้จิโอวานนี่ก็ตี 100 นะฮะ ฮิวมาก็ไม่ช่วยนะ นอกจากจะฮิวใหญ่ เอ๊ะ ให้ข้างหลังล่ะ ให้ข้างหลังก็เสร็จดิ เรียบร้อย concede นะครับ ก็ ตั้งบอร์ดได้ก็อย่างนี้แหละนะ คนตั้งบอร์ดได้ก่อนก็ได้เปรียบนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้กับ deck ดาร์กไรนะครับ เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ ใช้ของใหม่อันจริงๆก็จะบอกว่าน้อยก็ไม่ถูกมาก ก็มีดาร์กไลเพราะมันเป็น EX แล้วก็หมวกกันน็อก กับไซรัสไซรัสจริงๆคุณว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ก็จริงๆก็อาจจะ ไม่ใส่ก็ได้ ไม่ใส่เป็น ซาบีน่าเหมือนเดิมได้ มีลีฟที่คุณคิดว่า แนะนำว่าใส่ลีฟแทน X Speed ไปเลยดีกว่า นั่นเองนะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิม ในโครงแรกที่คุณพ่อเล่นนะคุณพ่อไม่ได้ใส่เป็ด คุณพ่อใส่แค่ดาร์กไลคู่กับ คอฟฟิน แล้วมือมันจะบอกว่า ต้นเกมความแรงมันน้อยไป เพราะว่าคอฟฟินมันตีแค่20ถ้าไม่เจอธาตุชนะธาตุ ไม่ได้เจอพลังจิต มันก็ตีแค่20ต้องรอขึ้นเป็นวิสลิงวิสลิงมันก็ตีอยู่ที่30บวกกับ ติดพิษอีก10มันก็ได้นะ แต่ว่าก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ถือว่า deck มันเล่นได้ดีขึ้นเยอะนั่นเองนะครับ กับ deck ดาร์กไรเพราะว่า มันเร็วแล้ว จากที่ตอนนั้นเราเล่นวิสลิงคู่กับในโครงแรกเราเล่นวิสลิงคู่กับไอ อะไรนะ งู มันก็เร็วนะ แต่งูก็ต้องอีโวแล้วก็ต้องติดจี้ให้มัน ต่อมาแล้วก็มาเล่นวิสลิงคู่กับ ตะขาบ ตะขาบยิ่งแล้วเลยสามล่าง พัฒนาไปสามล่างถึงได้ตี แต่ว่าติดแค่สองจี้เหมือนกัน มาดาร์กไรคราวนี้ง่าย เราแค่พัฒนาวิสลิงให้ได้ หรือยืนเป็นเป็ด แล้วยืนตุ่นเป็นดาร์กไลทั้งเป็ดทั้งวิสลิงมันใช้แค่หนึ่ง energy ในการตี และดาร์กไลมันติด3จี้แถมติดจี้ให้ดาร์กไลเท่ากับตี20ฝั่งตรงข้ามด้วยเท่ากับว่า วิสลิงจะตีอยู่ที่60รวมพิษด้วย เป็ดจะตีที่60เหมือนกันค่อนข้างที่จะคุ้มที่จะเล่นเป็นโครงนี้นั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันไปลองจัดลองเล่นดูได้นะฮะ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่เนาะวันนี้สวัสดีครับ